สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยคุณครูพี่จีนะคะ คุณครู MANEEWON KAEWMANEE นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา พบกับเนื้อหาบทเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และก็เป็นการหาคำตอบนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหม เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็คือหนังสือนะคะ คณิตศาสตร์เล่ม1นะคะของสสวทนะคะ และก็ดินสอนะคะ เด็กๆก็จะได้คิดไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้จะเป็นหน้าไหนเอ่ย เป็นหน้า 80 นะคะ เด็กๆก็จะมีกิจกรรมให้ทำในวันนี้คือหน้าเดียวนะคะ หน้า 80 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกับตัวอย่างที่1กันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ ข้อที่1นะคะ มีลูกบอลสีเขียวและสีชมพู 250 ลูก เป็นลูกบอลสีเขียว 140 ลูก และเป็นลูกบอลสีชมพูกี่ลูกคะ คำถามนี้นะคะ ก็ใกล้ๆตัวของเรานะคะ เป็น เกี่ยวกับลูกบอลนะคะก่อนอื่นเนี่ยคุณครูจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ลูกได้มองเห็นภาพชัดเจนนะคะ คุณครูจะใช้ เป็น แท่งนะคะ เป็นแท่งเพื่อให้ลูกได้เห็นภาพนะคะ เริ่มต้นที่มีลูกบอลสีเขียวและสีชมพูนะคะ 250 ลูก เราก็จะวาดเป็นแท่งนะคะ ซึ่งแท่งนี้จะมีขนาดยาว และก็มีความกว้างที่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นการรวมของลูกบอลสีเขียวและสีชมพูนั่นเองนะคะทีนี้ในสีชมพูและสีเขียวนี้เราก็จะต้องแบ่งส่วนออกมา โดยเขาบอกไว้ว่าเป็นลูกบอลสีเขียวไปแล้ว 140 ลูก เพราะฉะนั้นด้านที่เราจะทำให้เป็นลูกบอลสีเขียวเราก็เขียนตัวเลขให้ชัดเจนเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นในส่วนที่ยังไม่มีสีนะคะ ตรงนี้นั่นก็คือลูกบอลสีอะไรคะ สีชมพูนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยไม่มี ตัวเลขหรือคำตอบนะคะ ซึ่งเราจะต้องหา เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องหาลูกบอลสีชมพูเนี่ย เราจะต้องสังเกตว่า คำตอบที่เราจะต้องหาเนี่ยลูก มันจะมากหรือน้อยกว่าลูกบอลสีเขียวและสีชมพูรวมกัน นั่นก็คือ 250 เนี่ย ลูกลองคิดสิว่า เฉพาะสีชมพูเนี่ยมันจะมากกว่าหรือน้อยกว่า250หลายๆคนบอกว่ามันน้อยกว่าสีใช่ไหมลูกเพราะเห็นขนาดของสีใช่ไหมเนี่ยค่ะรูปภาพจะทำให้เรามองเห็นในสิ่งที่เราเนี่ยคาดไม่ถึงเลยบางทีนะคะเพราะว่า ถ้ามีรูปภาพเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นภาพชัดเจนนะคะลูกเพราะลูกบอลสีชมพูเนี่ยจึงมีค่าน้อยนะคะเมื่อมีค่าน้อยคำตอบตรงนี้เราจึงต้องเอาไปลบแน่นอนใช่ไหมคะเมื่อลูกๆได้ตรงนี้แล้วลูกรู้แล้วว่าต้องเอาไปลบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปที่ประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะ ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั้นก็จะต้องเขียนตัวเลขให้ดีนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ประโยคสัญลักษณ์ของเรา โจทย์ก็มาเหมือนเดิมนะคะคราวนี้เราจะ ให้นักเรียนเนี่ยได้เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เริ่มต้นประโยคสัญลักษณ์เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นการลบ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราควรจะไว้ ตัวแรกเลยก็คือ250ถูกไหมคะเพราะเป็นตัวเลขที่มีค่ามาก และตัวเลขอีกตัวหนึ่งคือ140ก็จะเป็นตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะและเรารู้แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เป็นคำตอบที่น้อยเราจึงเอาไปลบถูกไหมคะเพราะลูกก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปและการเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบได้นั้นจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับและช่องสี่เหลี่ยมนะคะนี่คือประโยคสัญลักษณ์ที่จะได้คะแนนเต็มเลยนะคะ คราวนี้เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราก็จะนำประโยคสัญลักษณ์นี้ลูกไปหาคำตอบนะคะคุณครูให้เวลาลูกๆคิดหาคำตอบนะคะ250ลบ140ลบในแนวตั้งก็ได้หรือนักเรียนจะลบในแนวนอนก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ0ลบ0นะคะได้0 5ลบ4เหลือ1 2ลบ1เหลือ1ตอบ เท่าไหร่คะ110นั่นเองนะคะเอาละค่ะเมื่อได้คำตอบแล้วเนี่ยลูกๆก็นำไปเขียน ตอบที่เป็นตัวเลขไทยนะคะโดย นำคำพูดว่าเป็นลูกบอลสีชมพูนะคะมาเขียนด้วยแล้วก็ใส่คำตอบ110ลูกเข้าไปคำว่ากี่ลูกนั้นคำว่ากี่เนี่ยมันเป็นคำถามซึ่งคำถามนี้เราได้รับการคิดและก็ออกมาเป็นคำตอบแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีคำว่ากี่ใส่ใน การตอบแล้วนะคะลูกเพราะเราจึงตอบว่าเป็นลูกบอลสีชมพู110ลูกเลยนะคะ เอาละค่ะทีนี้ การที่เราจะมั่นใจว่าคำตอบของเราเนี่ยจะถูกหรือผิดหรือมันใกล้เคียงความจริงมากน้อยแค่ไหนเราก็มีวิธีการตรวจคำตอบนะคะนั่นก็คือเราจะนำคำตอบ110เนี่ยลูก นะคะไปบวกกับ140นั่นหมายความว่า140ก็คือลูกบอลสีเขียวใช่ไหมคะมาบวกกับลูกบอลสีชมพูก็คือ110ถ้าบวกกันแล้วได้เท่ากับ250ตามที่โจทย์แจ้งมาเนี่ยนั่นแปลว่า110ของเราเป็นคำตอบที่ถูกต้องซึ่งเราได้ทดลองแล้วมันก็ตรงตามนั้นจริงๆแปลว่า นักเรียนยอดเยี่ยมมากค่ะ สามารถตอบคำตอบได้ถูกต้องนะคะ และก็ตรวจคำตอบแล้ว ยืนยันได้ว่าคำตอบของเรานั้นถูกสุดๆไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ข้อแรกเป็นไงบ้างยากไหม ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ แม่ค้าทำน้ำส้ม 150 ขวด และน้ำมะนาว 125 ขวด แม่ค้าทำน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่ขวด จริงๆแล้วเนี่ยคุณครูจะเขียนว่าทำน้ำส้มและน้ำมะนาวก็ได้นะคะ แต่มันจะยาวและลูกๆเนี่ยก็จะไม่ชอบการเขียนอะไรที่ยาวนะคะ อันนี้เข้าใจเพราะว่าคุณครูก็เคยเป็นเด็กตัวเล็กๆมาก่อนเหมือนกันนะคะ ตอนเด็กๆคุณครูก็อาจจะเป็นเด็กซุกซนเหมือนลูกๆกันแหละนะ แต่พอโตขึ้นซุกซนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าโตแล้ว <laughs> อ่ะทีนี้เราได้อย่างนี้มาแล้วเราจะมองไม่เห็นภาพลูก เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นแท่งขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่แม่ค้าทำน้ำส้ม 150 ขวดก่อนนะคะ เราจะต้องเตรียมแท่งไว้1แท่งนะคะ และเขียนว่า แม่ค้าทำน้ำส้ม 150 ขวดเห็นไหมคะ เมื่อทำน้ำส้มแล้วมีน้ำอะไรอีกลูก น้ำมะนาว 125 ขวดเราก็เอามาต่อกันไปเลยนะคะสองอย่างนี้คือสิ่งที่แม่ค้าทำถูกไหมคะลูก แปลว่าเราเนี่ยจะต้องเอาสองอย่างนี้นะคะมาทำอะไรกันลูก เพื่อให้ได้คำตอบที่มากเราก็นำสองอย่างนี้มารวมกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังต้องการหากันอยู่เนี่ย มันจะต้องมีค่าเป็นยังไงลูก มากใช่ไหมคะ โอเค เมื่อมากเราก็เอาไปทำอะไรนะ ถึงจะได้คำตอบมาก อ๋อ เอาไปบวกใช่ไหมคะอ่ะเก่งมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าข้อนี้เราจะบวก เพราะฉะนั้นเราไปที่ประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะ โจทย์ของเราก็ยังคงมาเหมือนเดิมนะคะ โจทย์ของเราเนี่ยก็ต้องมี เพราะว่าถ้าเราไม่มีโจทย์เราก็จะจำไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเอามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เมื่อกี้เราจำได้ใช่ไหมคะลูกว่าเอามาบวกใช่ไหมคะ เพราะว่ามีคำว่าทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยแปลว่ารวมกันแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราจะเริ่มต้นที่ตัวเลขที่เขาให้มานะคะ เริ่มตัวแรกก็คือแม่ค้าทำน้ำส้ม 150 ขวดก็เขียนไว้เลยค่ะ และน้ำมะนาว 125 ขวดก็เขียนไว้เลย ทีนี้ก็ถามว่าแม่ค้าทำน้ำผลไม้ได้ทั้งหมดกี่ขวดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเรานำไปบวก เราก็เขียนเครื่องหมายบวกไว้เลย แต่ประโยคสัญลักษณ์ของเราต้องมีเครื่องหมายอะไรลูก เท่ากับและช่องสี่เหลี่ยมนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำตัวเลขนี้ค่ะลูกมาหาคำตอบนะคะ โดยเอา 150 มาบวกกับ 125 นะคะเอาละค่ะ เด็กๆลงมือคิดเลยค่ะ ตั้งในแนวตั้งก็ได้ ในแนวนอนก็ได้ค่ะ 5ในหลักหน่วยบวก0ในหลักหน่วยได้5นะคะ5ในหลัก10บวก2ในหลัก10ได้7นะคะ1ในหลักร้อยบวก1ในหลักร้อยนะคะได้200นะคะรวมเป็นจำนวนคือ275นั่นเองใช่ไหมคะเอาละค่ะเมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็นำไปเขียนเป็น ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการตอบนะคะ การตอบเราก็อย่าลืมนำคำพูดที่เขาถามเรานะคะกลับมาโดยคำว่ากี่เราไม่เอาแล้วนะคะลูก เขียนเลยค่ะว่าแม่ค้าทำน้ำผลไม้ทั้งหมดและใส่ตัวเลข275เข้าไปเป็นเลขไทยนะคะมีหน่วยก็คือขวดนะคะโอเคเก่งมากค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาตรวจสอบคำตอบแต่การตรวจสอบคำตอบของผลบวกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการตรวจสอบคำตอบของผลลบ เพราะการบวกนั้นนะคะเราจะมีการประมาณนะคะเช่น ลูกๆเห็น150ไหมคะ150เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า200ทำไมคุณครูถึงเทียบกับ200เพราะว่า200เนี่ยเป็นตัวเลขที่เรานำมาบวกแล้วจะมองเห็นง่ายกว่านะคะ และ125ก็น้อยกว่า200ด้วยใช่ไหมคะเราลองเอา200มาบวกกับ200ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ลูก400ทีนี้เราเอาความจริงก็คือ150มาบวกกับ125เนี่ย มันจะต้องได้น้อยกว่า400ถูกไหมคะเพราะว่าเลขทั้งสองจำนวนนั้นมันน้อยกว่า200ทั้งนั้นเลยใช่ไหมดังนั้นเนี่ย คำตอบคือ275เนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะอะไรลูก เพราะคำตอบของเราคือ275เนี้ยมันน้อยกว่า400นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ถือว่าคำตอบของเรานั้น ถูกต้องนะคะอีกมากๆนะคะ เอาละค่ะข้อที่2ก็ผ่านพ้นไปนะคะ ก็เป็นการบวกเหมือนเดิมนะคะไปดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับอะไรนะคะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด395คน เป็นนักเรียนหญิง213คนเป็นนักเรียนชายกี่คน อันนี้นะคะโรงเรียนแห่งนี้ก็จะมีนักเรียนหญิงและนักเรียนชายเพราะฉะนั้นการแบ่งก็จะออกเป็น2เหมือนเดิมนะคะคราวนี้เราจะมีนักเรียนทั้งหมดก่อนนะคะนักเรียนทั้งหมดเนี่ยลูกๆก็ต้องทำเป็นแท่งซึ่งต้องมีขนาดยาวนะคะมากกว่าปกติเพราะมันเป็นนักเรียนทั้งหมดทีนี้ในนักเรียนทั้งหมดนี้โดนแบ่งออกเป็น2ส่วนนั่นก็คือเป็นนักเรียนหญิงและนักเรียนชายซึ่งเขาบอกนักเรียนหญิงมาแล้วก็คือ213คนคล้ายๆกับโจทย์ข้อแรกหรือเปล่าคะเนี่ย ทีนี้สิ่งที่เราต้องการหาอยู่ก็คือนักเรียนชายตรงนี้นะคะส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็นนักเรียนชายนะคะเราไม่รู้จำนวนแต่เมื่อเรามองเห็นแท่งแล้วเนี่ยเราจะทราบได้ทันทีเลยว่าสิ่งที่เราต้องการหาอยู่นี้เป็นยังไงลูก มีค่ามากหรือน้อยกว่านักเรียนทั้งหมดคะ น้อยกว่านักเรียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปลบนั่นเองนะคะดังนั้นโจทย์ข้อนี้ลูกๆจึงเอาไปลบนะคะเอาละค่ะเราจะไปเข้าสู่ การหาประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์เราก็ต้องมีโจทย์เหมือนเดิมนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะ ผิดโจทย์ได้นะคะลูกๆ เอาละค่ะ เมื่อมาแล้วนะคะ เราก็เริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราจะเริ่มจากนักเรียนทั้งหมดก่อนนะคะ 395 คน และ เป็นจำนวนนักเรียนหญิงนะคะ 213 คน เมื่อกี้เราทราบแล้วว่าการคิดหาวิธีของเรานั้นคือการลบ เพราะเราก็เอาเครื่องหมายลบมาเลยนะคะ และก็ที่สำคัญก็คือเครื่องหมายเท่ากับและช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็นำมาคิดนะคะ เด็กๆลองลบเองเลยค่ะแล้วลบในแนวตั้งนะคะ ใช้เวลาในการลบแนวตั้งของตัวเองเลย 5 ในหลักหน่วยลบ 3 ในหลักหน่วยเหลือ 2 นะคะ 9 ในหลัก 10 ลบ 1 ในหลัก 10 เหลือ 8 นะคะ 3 ในหลักร้อยลบ 2 ในหลักร้อยเหลือ 1 นะคะคำตอบคือ 182 นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะนำตัวเลขนี้ลูกมาตอบนะคะ โดยเราจะย้อนกลับไปที่คำถามค่ะลูก เป็นนักเรียนชายกี่คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะนำคำตอบก็คือ เป็นนักเรียนชายนะคะคำว่ากี่แปลงไปเป็นตัวเลขได้เลยก็คือ 182 นั่นเอง และมีหน่วยว่าคนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่าเป็นนักเรียนชาย 182 คนนั่นเอง ทีนี้เราก็มาตรวจสอบคำตอบเหมือนเดิมค่ะ โดย เราจะมาดูว่า 182 นั้นไปบวกกับ 213 คือนักเรียนชายไปบวกกับนักเรียนหญิงก็จะได้นักเรียนทั้งหมดตรงตามที่เขาให้มาหรือเปล่านะคะ ซึ่งการตรวจสอบของเราก็แปลว่ามันตรงกัน เพราะฉะนั้น 182 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เก่งมากเลยนะคะเอาละค่ะ เมื่อเราทำการฝึกฝนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู กิจกรรมที่เราต้องทำบ้างนะลูกนะ กิจกรรมที่ลูกๆจะต้องทำวันนี้มีแค่หน้าเดียวนะลูกนะ แล้วก็ ถือว่าเป็นการฝึกทบทวนแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ นั่นก็คือหน้า 80 นั่นเองนะคะ หน้า 80 ก็จะมีกิจกรรมอยู่ 4 ข้อนะคะ ซึ่งข้อเหล่านี้ลูกๆก็ไม่น่าจะยากอะไร เพราะว่า ลูกๆได้ฝึกมา 3 วันแล้วนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูคิดว่าน่าจะไม่ยากเกินไปนะคะ ก็ขอให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ โอเคนะ เอาละค่ะก็ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราเรียนกันมา 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ 3 วันที่เราได้เรียนเราก็มีแบบฝึกหัดที่หลากหลายนะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ เพราะบทนี้ก็จะมีการสอบเก็บคะแนนด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็จะออกข้อสอบเองและผอ.ก็จะมีการออกข้อสอบกลางนะคะ เกี่ยวกับบทนี้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่บวกกับลบยังไม่ชำนาญนะคะ จะต้องไปฝึกฝนนะคะ บวกก็ให้เก่ง ลบก็ให้เก่ง โจทย์ปัญหาก็ให้เก่ง ถ้าเก่งทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็คือสุดยอดคนเก่งเลยนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมทำการบ้านนะคะ เพราะว่าคนเก่งเนี่ยเขาจะไม่เก็บ การบ้านค้างไว้เพื่อทำวันเดียวนะคะ เขาจะทำไปทุกๆวันเหมือนกับมีดนะคะ ถ้าเราไม่ลับมันก็ไม่คม สมองเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเรา ไม่คิดไม่ทำอะไรเลย เราก็จะไม่มีความคิดอยู่แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้ลูกๆทุกคนเป็นคนเก่งนะคะ และที่สำคัญช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านบ้างนะคะ เราจะได้เป็นคนดีของพ่อกับแม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเค อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะลูกๆนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ